โห นี่มันสวนสัตว์ชัดๆ
ใช่
ไหนอะ
มีประตูทางเข้าด้วยทุกคน เราสามารถซื้อได้นะว่าเราอยากจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนี่เลย มีบัตรซื้อสัตว์นะคะผม และตรงนี้ อะไรคนละ
หนียังไงอะ
ไอ้ช้างนี่หนียังไง
มีช้าง
หนีง่ายจะตายดู ฉันว่านะช้างสามารถแปลงแล้วเอาโดนยิงตายอะ ช้างตาย
ไม่ตายเขาเรียกยิงยาสลบ
ขอให้แป้งเป็นช้างบ่อยๆ มันได้ช้างมาเยอะตั้งแต่แมปก่อนแล้ว
มันมีแปลงตั้งแต่เป็นตัวเล็กยันตัวใหญ่เฮ้ยฉันเห็นจิงโจ้อยู่ตรงนู้นด้วย เอ้ยอย่ามานะนายพรานเอาล่ะพวกเราต้องเตรียมตัวก่อนนะว่าเราอยากจะเป็นสัตว์ชนิดไหนแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะแปลงร่างเป็นสัตว์นะสามารถมาเลือกซื้อตรงนี้ได้เลย เลือกสัตว์ได้ในรอบหน้าแต่ฉันคิดว่าฉันจะแรนดอมนะ
เดี๋ยวฉันเก็บไว้ก่อนฉันเก็บไว้ก่อน
เราเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยนะจ๊ะ FC ครับ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
มาแมปต่อไปนะคะ เราจะทำเป็นรีสอร์ทแล้วกันนะ เพราะว่ารีสอร์ทเนี่ยเหมาะกับสัตว์ที่สุด
ใช่
อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
โอ้รีสอร์ทสวยมาก
รีสอร์ทมาแล้ว Jubjang
ไม่รู้จะเป็นอะไรอ่ะ
ใครจะได้เป็นนายพรานใครจะได้เป็นสัตว์
หนูเป็น
โอ๊ย
พอดีเลย
โอ้
พอดี
ไม่ได้
ไปหลบที่ไหนฉันถึงจะรอดอ่ะ
ผมดวงดีมากเลยอ่ะผมเป็นมด
เฮ้ย
แล้วหนูเป็นยีราฟอ่ะ
ปัง พี่เป็นยีราฟก็ปัง
ครอกโคดีโร
ไอ้ปังเป็นยีราฟ
มีช้างด้วยช้าง
เร็วเร็วมันมาแล้วเร็วไอ้ยีราฟไอ้ปัง
เราหลบอยู่ข้างหลังซ้ายเนี่ย
ผมแอบได้ข้างหลังเวทีอ่ะ
ฉันเป็นกองทรายจ้า
ฉันอยู่ตรงหลังซ้ายไม่มีใครรู้หรอก
โอ้ปังไปแล้ว
มาแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้ยฉันเห็นนายช้างโอ้โหไอ้ช้างออกไปจากตรงนี้เลยนะไอ้ช้าง เฮ้ยเมื่อกี้
เขายิงบ้านพัง
มันยิงซ้ายออกมันยิงซ้ายทิ้งช่วยด้วย ช่วยด้วย
ตอนนี้ฝูงสัตว์กำลังแตกคือ
เราต้องใช้มุมกล้องในการช่วย ใช้มุมกล้องช่วย
ช้างบังหน่อย
หลบไว้หลบไว้
ช้างบังหน่อย
ใช้มุมกล้องช่วย
โลกดีเลย
ช้างใครวะ
เล็ดเอ้ย
เอ้ยแล้วช้าง
ฉันโดนตามล่าฉันโดนตามล่าฉันโดนยิงฉันโดนยิงสอง
จิงโจ้สล็อตโดนยิง
ฉัน
จิงโจ้สล็อต
ฉันยังอยู่พวกแกก็จะต้องอยู่ถ้าฉันตายพวกแกก็จะต้อง
โอ้โห
30 วิเอเร็วๆเดี๋ยวฉันยื้อไว้ให้วันนี้สัตว์ต้องชนะแน่นอน
โทษทีนะ
อยู่บนเวทีฉันอยู่บนเวทีฉันหลบอยู่ฉันซ่อนอยู่
โทษทีฉันตัว
เฮ้ยสบายใจได้เหลือสัตว์อีกตั้งหลายตัว
แล้วเขามาอะไรตรงนี้กันเนี่ยผมแอบตั้งนาน
เออฉันเห็นนะพวกแกอยู่บนเวทีฉันเห็นมาแล้วมาแล้วยิงเวที
10 วิ10 วิแข็งใจไว้10 วิ
ตอนฝูงแตกคืออ่ะโคตรตลกอ่ะ
ยีราฟหนีตายยีราฟ
พี่กิตจะอยู่ข้างบน
เอา
และแล้ว
เย้
สัตว์ก็เป็นฝ่ายชนะ
เย้
เฮ้ย
ขอตัวเล็กกว่านี้ไม่ได้หรอ
ได้ตัวอะไรดีกว่า
โคตรโล่ง
อ่ะ
ดูกันนะว่าตอนนี้เราจะเป็นอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ว้าวฉันเป็นจิงโจ้
ตัวโคตรใหญ่เลย
เป็นม้าลาย
ผมเป็นจระเข้
แล้วประเด็นคือหลังจากที่ฉันเป็นไอ้นี่โอ้ฉันเจอตัวคนเจ้านายพรานเลยให้ตายแต่ฉันโดนยิง
พี่เคนอยู่ด้วยดิ
ทับไปหมดเลย
ใช้มุมกล้องหนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ยฉันกระโดดสูงจัง
ใช่ไหมพี่แจ๊คเราเป็นป้ายเราเป็นป้ายเราเป็นป้าย
ตายแล้วฉันตายแล้ว
ไม่เป็นไรเราไม่โดนหรอก
เร็วจัง
โอ๊ยฉันหน้าเริ่มมืดฉันมืดอีกแล้ว
เราดูสิ่งมีชีวิตมีสัตว์ปีนขึ้นไปตรงนั้นด้วยฉันจะยิงออกฉันจะยิงออก
ไอ้ปังไอ้ปังอย่าลากมา
สวรรค์ลงมาตอนนี้สัตว์แตกคือครับพวกสัตว์แตกคือมีฟลามิงโก้กำลังจะปีนหอคอย tower
ให้มันทำลายชิงช้าสวรรค์
ฉันจะต้องยิงก่อน จุ๊บแจงเป็นจิงโจ้นะครับน้องปางเป็นม้าลายนะครับส่วนพี่กิจใช้ร้านค้าบดบังตัวเองสิงโตพี่กิจเป็นสิงโต
หนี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 
หนูเป็นแค่ป้าย
ตอนนี้เราพวกสัตว์กำลังเข้าไปที่ลานจอดรถแล้วครับโอ้โห
ดูพี่
ไหนอะพี่ไหมไหนอยู่ไหน
แต่คือ
เฮ้ยฟลามิงโก้
ฉันไม่เห็นพี่ไหมเลยอะ
โอ้ยฉันจะตายแล้วเพื่อนฉันจะตายแล้ว
ทิ้งดิ่งไงทิ้ง
ช่วยด้วย
ดิ่งอ่ะ
ต่ออยู่ข้างบนหอคอยฉันใช้ทักษะ
ตอนนี้ยังมี Jubjang นะครับที่ยังรอดจากนายพรานนะครับเขาพยายามจุกผ่านร้านค้าแต่หางมันแหลมเกิน Jubjang โดนยิงยาสลบเป็นสิบสิบอันนะฮะ
เออ
มาดิจุ๊บ
แจง
เฮ้ยจิงโจ้จุ๊บ
แจงสู้แจงล่อหน่อย
Jubjang เลยข้าวิเลยข้าวิ
สอง
เลยจระเข้มาทำไมจระเข้
ผมไงผมจระเข้
เย้
เจอฟลามิงโก้ปีนป่าย
ฝ่ายชนะครับผม
คนที่ได้ best animal ควรเป็นฉันนะเมื่อกี้
ปีนต้นไม้รอ
เวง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 และสัตว์ที่พวกเราเป็นฉัน
อุ้ยโอ้ยเป็นแรดเลยโอ้ยเวนเป็นแรด
ทุกคนผมมีข้อมูลจะบอก
อะไรอ่ะ
ว่า
เป็นปลาที่เดินอย่างช้าเลย
เฮ้ยฉันจะบอกทุกคนนะว่าสัตว์แต่ละชนิดมีความสามารถไม่เหมือนกันฟลามิงโก้ของฉันมันสามารถบินขึ้นต้นไม้ได้
เฮ้ยผมปลอมเป็นก้อนหิน
ได้ไง
ไม่
ปลอมเป็นก้อนหิน
กอริลลาทำอะไรได้นอกจากโดนยิงอ่ะ
แป้ง
ไม่รู้
แป้งมองลงมาในน้ำ
ตอนนี้ฉันเห็นพี่ไม้ที่กำลังเป็นสิงโตอยู่รอบๆเกาะและ Jubjang ที่เป็นกวางขาวอยู่กลางเขา
ผมเป็นก้อนหิน
เฮ้ยกอริลลาปีนต้นไม้กอริลลาโดนกอริลลาโดน
เฮ้ยตูดเริ่มลายตูดเริ่มลาย อย่ายิงเลย
กอริลลาปาง
ใครยิงต้นไม้ฉัน
หน้ามืดแล้ว
ออกพอดีแรดอีวาเฮ้ยอีวามาตรงนี้ตรงนี้ดิซึมจุ่มเข้าไป
เป็นก้อนหินก้อนหิน
เนียนเนียน
พี่กิตเหมือนพี่กิตเหมือน
พี่กิตแต่หินมันขยับได้อะหินมันขึ้นลงขึ้นลงอะ
พี่โบคนตลกอ่ะเจ๊แป้ง
ไหนพี่โบไหนอยู่ไหน
โม่
อยู่ในน้ำโม่อยู่ในน้ำ
โม่เป็นปลาแบบ
ไหนอะฉันไม่เห็นพี่โมเลยอะ
เดี๋ยว
ฉันเห็นแล้ว
เห็นป่ะ
ไปดูกัน
พี่โบโคตรแย่
เฮ้ยจะบอกนกกระจอกเทศวิ่งเร็วอ่ะนกกระจอกเทศวิ่งเร็วอ่ะ
เอามา
พี่โมเนียนไว้พี่โมเนียนไว้เฮ้ยคนมาแล้วพี่เกน
เดิน
เฮ้ย
ช้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้แรดตาย
และโดนปักยาสลบถึง3เม็ดด้วยกัน ไม่ตายก็คงไม่รอด
ทำไมหนูไม่ได้เป็นตัวเล็กๆ
ตอนนี้ฟลามิงโกแอบเนียนนะครับ หลังจากที่แรดได้โดนฆ่าจนสูญพันธุ์ไปแล้ว ตอนนี้เฮ้ยนั่นมันนกอะไรอะนกไล่เหมือนนกกำลังไล่กัดคนไล่กัดในพรานหนีไป และสัตว์
ตัวโง่ยิงยากเกิน
ก็เป็นฝ่ายชนะ
แล้วพี่โมมันแบบดิ้นอะดิ้นไปดิ้นมา
มันเดินไม่ได้มันก็ดุกดิกดุกดิกอย่างช้า
หนูอยากรู้ว่ามันเหมาะมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยสนามบิน
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันลองซื้อ 19 Robux สิว่าฉันสามารถเปลี่ยนเป็นสัตว์ตัวไหนได้บ้าง
คาปิบาร่า
หมอ
ฉันอะจะลองเป็นตัวเล็กๆก่อน
ฉันรอเป็น
เฮ้ยรอบนี้เป็นงูดีกว่า
เอ้ยฉันก็เป็นงูเหมือนกัน
เฮ้ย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 
แก๊งงูแก๊งงู
คำแก้วคำแก้วมันเป็นงู
จริงหรือเปล่า
ไปไปพี่แจ๊ค
และรอบนี้พวกเราได้เป็น
อุ้ย
ผม
โอ้โห
Jubjang มันเป็นไรพรานเหรอเพื่อน
ใช่ฉันเป็นนายพราน
เฮ้ยแล้วไหนบอกว่าตัวเองเป็นงูไง
เออ
ก็ฉันเลือกงูแล้วแต่มันไม่เป็นให้นี่หว่าให้ทำไงอ่ะอีแน่
ตอนนี้นายพรานจุ๊บแจงนะครับไล่ฆ่าสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในแบบนี้และแบบนี้คือแมปสนามบินนะทุกคน
นี่
มันมีกล่องมากมาย พวกสัตว์
แจงได้ฆ่า
สัตว์อย่างพวกเราก็คือเฮ้ยแล้วใครเป็นปลาใครเป็นปลา
หนูมองกับหนูมองพี่แจงแบบใกล้ชิดอะเพราะหนูเป็นงู
ใช่พวกเราเป็นงูพวกเราแบบฟอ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 
แล้ว
พี่ไม้ปิดห้องน้ำปิดห้องน้ำโดนปืนยาสลบ
ตีน
ตายต่อหน้า
ที่ซ่อนเลยแบบนี้
เฮ้ยฉันเห็นมีแรดอยู่ที่สนามบินนะมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็เกือบเนียน
ไอ้แรกตัวนั้นอ่ะมันไม่ควรรอดนะ
จริงเจ้า
เอาแต่ถ้ามันรอดได้คือ
แจงได้ยิงปลา
ไอ้พวกคนนี่คือแบบตาเซอร์มากนะดูนี่เราจะพาไปดูนี่ใกล้ๆนะคะ
เกิน
ไม่หนูดอกเดียวก็ตายแล้วพี่แจงไม่ต้องยิงซ้ำสามที
ฉันไม่ชอบคำแก้วมันเป็นงูคำแก้วมันเป็น
เราอยู่กันกับสถานการณ์แรดเนียน
งู
แต่ไม่เนียนนะครับแรดสั่นนะ
โอ้พี่โมอยู่ตรงบันไดทางขึ้นเครื่องบิน หนูยังไม่พูดเลย
บอกทำไม
บันไดยาวที่ไม่ใช่สี
คำแก้วเขาวิ่งแป๊บคำแก้วเขาวิ่งแป๊บ
ไปแล้ว
เย้
มอโผ
โอ้
ไปแล้ว
แรดโดนในพานแบบจุ้งเข้าไปเต็มๆอ่ะ
เอ๊ะ
อะไรอะ
ตายแล้วไหนมันยังเหลือใครอีก
เฮ้ยพี่แจงจะชนะได้
มันยังเหลือไหมมันยังเหลือใครที่รอดอยู่ไหม
เหลือสองคน
เฮ้ยมี
อยากกินเนื้อหนู อยากกินเนื้อหนู เนื้อหมูจิงโจ้
มันไม่มีหนูหรอกมันเป็นแต่จิงโจ้หนีไปจิงโจ้เหลือเวลา9 วิหนีไปจิงโจ้โอ้โหจิงโจ้กระโดดโคตรไวกระโดดโคตรอันตราย
โอ้โห
และแล้วนะคะสัตว์ที่ดีที่สุดคือพี่ชาโม่นะครับผม
สุดยอดสุดยอด
และตอนนี้นะ สัตว์ที่เราจะได้เป็นนะ จะเป็นตัว brainrot ทุกคนมาลุ้นกันดีกว่าว่าฉันจะได้เป็นอะไร
ที่สวนสนุกแห่งนี้
เฮ้ยสนุกดีอ่ะ
จะเป็นฟลามิงโก้ไหนจะเป็น brainrot ยังไงขอดูหน่อย
เมียแคท
ยังไม่ได้เป็น brainrot เลยเป็นฟลามิงโก้
ทำไงให้รอดเป็นแรดน่ะ
ยิงยิง
พี่ก็หาจุ่ม
หลังจากที่ฉันได้เห็นพี่ไม้ได้ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ฉันรู้สึกว่าตรงนี้ดีเหลือเกิน แต่มันแพรมนิดหน่อย
จะบอกว่ารอบนี้เป็นฟลามิงโก้กันเยอะอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยฟลามิงโก้ปังเฮ้ยแล้วคนที่ได้เป็นนายพรานคืออีวา gamer
ใช่แล้วถูกต้อง
อีวา ยิงยิงไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้คนเลวเลยพี่เกดพี่เกด
ผมเห็นแดงๆอ่ะ
หนูพามาหาห่านมันมีห่านอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงม้าหมุนหนูพามาหา
แบบได้นะจะบอกให้
ไหน
จะตกแมป
ชิงช้าสวรรค์น่ะยิงดิชิงช้าสวรรค์น่ะ
ยิงของทิ้งไปเลยพี่กีดยิงของทิ้งไปเลย
พี่เกดยิงเลยยิงตัวนั้นแหละฟลามิงโก้ตัวนั้นแหละนั่นน่ะหนูเองนั่นน่ะหนูเอง
พี่แป้งอย่างเลวอ่ะพี่แป้งแบบว่าจะให้เพื่อนตายอ่ะเพื่อตัวเองรอดอุบาทเป็นคนเลวอ่ะ
เห็นเงาเห็นเงา
อะไรได้อะตอนนี้ยาสลบปักอยู่ที่ขาหลังของฉันแล้วเนี่ยฉันรู้สึกมึนหัวมาก
ผมเห็นเงาเห็นเงาเมื่อกี้เห็นเงา
ชิงช้าสวรรค์ยิงนกล่วงมามันไม่ต่อ
เฮ้ยไอ้ร้อง
สวัสดีเป็ด
ฉันเป็นห่านเว้ย
เฮ้ยวิว
เฮ้ยอย่ามารวมกันตรงนี้ดิมันเกิดความน่าสงสัยนะ
แล้วปืนผมหายไปไหนอ่ะ
อิววิว
ไอ้ปืนผมหาย เอา
พี่กินเอาเหมือนเดินเอาปืนมาแทงหนู
เอาตรงๆนะตอนเนี้ยคือพี่แป้งอ่ะฆ่าเพื่อนแบบของแท้
อะไรฉันก็ตายเหมือนกัน
ฆ่าเพื่อนอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้ฉันบอกเลยนะว่าทุกคนจะกลายเป็น brainrot แล้วเพราะฉันเปลี่ยนเรียบร้อยมาดูกันสิว่าใครจะได้เป็น brainrot ฉันเอง
เอา
เพราะฉันซื้อ
ทุกคนได้ไง
เรามาอยู่กันใน map camping
มาเลยขอขึ้นต้นไม้
ใครจะได้เป็นนะฉันขอเป็น brainrot เถอะนะตุ๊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 
ขอมาอยู่ใกล้ๆ
ว้าว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันเป็น
เป็นไร
ฉันเป็นอูฐ
อูฐ
อูฐฟิโก้คาเมโลฟิโก้คาเมโล
คาเมโลฟิโก้คาเมโล
ฉันเป็นมด
คนน่าเกลียดเลยเป็นมดเล็ก
หนูเป็นกระต่ายหนูเป็นกระต่าย
เฮ้ยตอนนี้ฉันเห็นนายพรานอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อนเพราะเราต้องอยู่
นี่ฟิโก้คาเมโลเหรอเหมือนม้าติดตู้เย็นนะเนี่ย
ไม่แล้วตอนนี้ทุกคนอยู่กันรวมกลุ่มกันตรงนี้มันไม่น่าสงสัยไม่ได้ละ
ไม่น่าสงสัย
ตรงไหนกันน่ะ
โคตรน่าสงสัยเลยนะ
ไอ้ช้างกันดิไอ้ช้าง
วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบ
กระต่ายแต่คือกระต่ายไปกับมด
เพื่อนฉันอยู่ในบ้านฉันอยู่ในบ้านไอ้นายพรานมันไม่เห็นฉันหรอกฉันอยู่ในบ้านมันเห็นฉัน
เธอเด่นมาก
อีก30 วิเองอีก30 วิแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ชนะแล้วเนี่ย
นี่มันสุดยอดไปเลย
ฉันว่ากอริลลามันเป็นเป้าสายตาเกินไปพี่โมเฮ้ยมันเดินมาแล้วนายพรานเดินมาแล้วเราต้องทำตัวให้นิ่ง
นายบอกตัวเองเถอะ
อย่าวิ่งก็บอกว่าอย่าวิ่งไง
ไอ้กอริลลามันน่ะ
เย้
เย้
ไม่มีทางยิงฉันโดนฉันเป็นมดที่ปีนอยู่ข้างบนต้นไม้ยอดบนสุด
นี่ทุกคนรอบนี้ฉันขอใช้เสร็จเป็น
อะไรอ่ะ
ติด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 
ว้าย
โอ้โหเป็นอีกแล้วหนูเจอคนแรกเลยไอ้ครับปูเนี่ย
ไอ้จอ แกเป็นแรดที่ตัวใหญ่มาก
จะทำไงอ่ะ
ขอบ
ตายตกขอบแล้วตายหนูจะบอกให้หนูเคยแล้ว
รอบก่อนเป็นมดรอบนี้เป็นแมงมุม
เวลาแบบพี่ว่างๆพี่ชอบไปหลังเวทีอ่ะ
อ๋อไปพบปะศิลปินไปดูสิ
ใช่
ไอ้ศิลปินตัวใหญ่
ไม่ใช่ศิลปินตัวนี้คนละศิลปินคนละศิลปิน
แล้วพี่
โมจะมาบอกมันทำไมอ่ะ
โอ้ยแต่ปาไม่มีทางหาหนูเจอหรอกค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วรอดได้ไงน่ะ
กระโดดไง
เตะ
ปาไล่ยิงของหมดเลยนะคะทุกคน
อะไร
เราต้องระวังตัวไว้นะเราจะไม่มีที่ซ่อนเราจะไม่มีที่คุ้มกะลาหัว
หนูขอขึ้นไปดูบนไอ้นี่ก่อนนะ
โอ้โห โอ้โห และซ่อนตัวนั้นเนียนเหรอถามจริง
มันอยู่ตรงไหนมันก็ไม่เนียนอ่ะ
เอา
ฉันเป็นอะไร
บินด้วย
โดนยิงนะบอกเลยนะ
และสัตว์ที่ได้เป็นคือบอมบาดิโลโกโกดิโล
โอ้ยแป๊บนะนายบินไม่ได้เหรอ นายบินไม่ได้เหรอ
ใคร
เสียงอะไรอ่ะ
เป็นปีกเครื่องบินแทนได้ไหม
ใครในพวกเราเป็นหรือเปล่า มีใครเป็นไหม
ไปเลยเจ๊แป้งไม่มี
ไม่มี
เป็นอะไร
ถ้าใครเป็นแบบ zookeeper จะได้บอกว่าฆ่าฉันเถอะ
ทำไม
อ่ะจะเป็นตัวอะไรหรอ
ฉันเป็นปลา
เหรอ
เฮ้ย
ปลาตัวน้อยเหรอเอ้ย
ปลามันหลบเนียนนะตัวมันเล็ก
ช้างเนี่ย
เนียนก็บ้าแล้ว
ลาก่อนช้าง
ไอ้จอร่อนมากอ่ะเป็นปลาสายร่อนเหรอ
ปลาสายลับไม่ใช่ปลาสายลับ
ดึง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 
แกไปเฉิดฉายเลยเจ๊แป้งอย่าหลบแกซื้อมาแพง
เฮ้ยมีคนมากด
ไม่ตอนนี้จะกลายเป็นใบพัดเครื่องบินอยู่ฉันกำลังดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนๆอยู่
มีคนกดเสียงแถวแป้ง
เฉิดฉายได้
มีคนกดเสียงแถวแป้ง
ปาวิ
หัวแถวหน่อย
มาแล้วบอมบาดิโลโคโคดิ
ให้มันรู้บ้างว่าใครคือหัวแถวตัวจริงนี่
ใครเป็น
รอบนี้ใครจะเป็น
ข้าพเจ้า
พี่โมเป็นเหรอ
หนูเป็น
พี่โม
จระเข้
อ้าวผมไม่รู้ว่ามันใครเป็นใครอ่ะ
ฉันเอง
ก็จะแอบหลบไปตรงมุมเฮ้ยมันยิงพบหมดเลยนี่ว่า
เฮ้ยไอ้จระเข้ตัวนี้มันอะไรนะ
มันเป็นจระเข้รู้ความยังไงล่ะ
ไอ้ปานจูไว้ปานจูไว้
ยิงหมดแมปเลยมันไม่เหลืออะไรแล้วหนีแล้วเนี่ยพี่โมอ่ะ
ยีราฟใกล้ตายอยู่แล้วนะเอา
นี่เราไม่ใส่แว่นด้วยอ่ะฉันก็ใส่แว่นเหมือนกันฮ่าโอ้พี่โม่ไม่กล้าให้คนอื่นรอดเลยมั้งจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
พี่กิตไปพี่กิตไปนี่เอาโอ้โหสงสารมดนะดูดิมดเป็นมีทางมีชีวิตอยู่ต่อได้เลย ลาก่อน
พี่แจงก็อยู่สูงเกิน
เออ
ว้าย
ไฟฟ้า
ตลกอ่ะตลกอ่ะ
โอ้โห
มาและรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะผมพี่ไมค์เขาได้ซื้อการเป็นนายพรานมาแล้วเขาคงอยากจะรู้จริง ๆ ว่า พวกเราจะสามารถรอดได้หรือเปล่าและฉันได้เป็น
ฉันได้
โอ้โห
ฉันได้เป็นปลาแล้วฉันไม่ได้เป็นปลาธรรมดานะ ฉันเป็นปลาแบบว่า
บอ
ปลาเป็นรถอ่ะฉันเป็นปลาฉลาม
โอ้
แล้วยีราฟไปอยู่ใน
ฉันเป็นกำแพง
ยีราฟติดอยู่ในรถ
ทาราเรโรทารารา
พี่ไม้ถ้าพี่ไม้เห็นกำแพงที่มันแปลกไปอ่ะ พี่ไม้สงสารกำแพงนี้หน่อยนะ คือกำแพงมันก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อไง
มันมียีราฟที่เป็นเหล็กด้วยนะคะในแมปของเรานะ
ยีราฟนี่ใครน่ะ
ผู้เล่นทางบ้านครับผู้เล่นทางบ้านครับ
อันนี้ไม่ใช่ต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นก้านมะพร้าวที่ผุดออกมานะครับไม่ใช่หางจิงโจ้
เอาละฮะตอนนี้ปลากำลังหายใจอย่างสุขสบาย
เอ๊ปลาที่ว่าอยู่ไหนนะ
รับอะไรดีครับผมเป็นบาร์เทนเดอร์
ทาราเรโรทาราร่ากำลังเดินตามหาคุณ
หน้าตามันเป็นยังไงหรอไอปลานั่นน่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยผมเห็นแล้วปลามันอยู่ต้นมะพร้าว
โหไอช้างไอช้างยักษ์มากไอช้างใหญ่มากไอปังปังเดินมาปังเดินมาปังเดินมา
ทารา
เรโรทาราราทาราเร
เห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
ไม้ยิงมันไอปลาดิ้นนั่นไอปลาดิ้นนั่น
หนูไม่น่าออกมาเลยอย่านะสะอื้นสะอื้นสะ
อ๋อปลาที่แปลว่าปลา
เจอหรอก
ว้าวอย่านะหนูเป็นแคนการูบาร์เทนเดอร์
ตื่นหรือยัง
พี่ไม้พี่ไม้ไหนๆก็เป็นคนช่วยชีวิตฉัน
พี่กิตคือแบบว่าร่อนไปบนนั้นได้เลยเหรอ
พี่ไม้มันอยู่ตรงนี้
ใช่ที่ฟักไข่
สู้เขา
ที่ฟักไข่
ไม่ใช่อันนี้แจงมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงบ่อน้ำ
ไหน
แล้วฉันเรียกจุ๊บแจงว่าแรดจุ๊บแจงไม่ได้เป็นการด่านะแต่จุ๊บแจงเป็นแรดจริงๆแล้วพวกสัตว์ก็เป็นฝ่ายชนะ
เอ้
ตัวเองเตรง
เพื่อนเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับการซ่อนแอบในครั้งนี้นะ บอกเลยว่ามันไม่ถึงกับซ่อนแอบเนาะแต่เป็นการหลบในพรานมากกว่าถ้าใครชอบเกมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บุ๋ย